สวัสดีครับวันนี้ศูนย์ข่าวเพื่อชุมชนสำนักข่าวอิศรานะครับนำทุกท่านมาพบกับบุคคลท่านหนึ่งครับที่เรียกว่าเป็นนักต่อสู้ด้านสิทธิมนุษยชนและทำคดีความเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมมากมายทีเดียวหนึ่งในนั้นนะครับที่คนไทยทุกคนจำได้ก็คือการดำเนินเรื่องอุตสาหกรรมมาบตาพุดครับ และชนะคดีความด้วยวันนี้เราจะมาพูดคุยกับเขากัน ว่ามีคดีความอยู่ในมือกี่คดีและผลการดำเนินการไปถึงไหนกันบ้างรวมถึงไลฟ์สไตล์ของชีวิตของผู้ชายที่ชื่อศรีสุวรรณ จรรยา นายกสมาคมต่อต้านสภาวะโลกร้อน ไปได้กันเลยครับ
ค่อยมาคุยกันนั่นหมายถึงว่าศักยภาพของประเทศไทยตอนนี้เนี่ย
อือฮึ
มันยังไม่มีความจำเป็นเร่งด่วนอะไรที่จะต้องมาดำเนินการสร้างโรงไฟฟ้านิวเคลียร์
อืม
เรายังมีทางเลือกในการแสวงหาพลังงานจากทั้งในและต่างประเทศอีกมหาศาลนะครับทางการสร้างโรงไฟฟ้านิวเคลียร์เป็นเพียงแค่ทางเลือกเล็กๆนะฮะในอนาคตอันไกล
ครับผม อือฮึ
ที่เราอาจจะหยิบยกขึ้นมาพูดกันได้แต่ณวันนี้ ถ้าพูดถึงเรื่องการทำโรงไฟฟ้านิวเคลียร์การพัฒนาบุคลากรการพัฒนาองค์ความรู้การพัฒนาข้อกฎหมาย
ครับ
ในประเทศไทยเรายัง เขาเรียกยังคานต้มเตี้ยมยังไม่ไปไหนนะครับเรามีพระราชบัญญัติปรมาณูเพื่อสันติมีมาตั้งแต่ปี
อือฮึ
2504ซึ่งก็เป็นกฎหมายที่เก่าแล้วก็ล้าหลังมาก
ครับ
แต่เราก็ไม่เคยพัฒนาข้อกฎหมายใดซึ่งขึ้นมารองรับอย่างนี้เป็นต้นแล้วจะมากล่าวอ้างว่าเราจะมีนิวเคลียร์ภายใน ไม่กี่ปีภายใน10 ปีข้างหน้าตามแผน
ครับ
PDP
อือฮึ
2010 เนี่ยผมคิดว่าเป็นเรื่องเพ้อฝันทั้งสิ้น
อืม
แต่ก็ต้องเข้าใจว่า แม้ว่าจะมีแผนอย่างนั้นก็เป็นประตูเป็นโอกาสที่ทำให้กระทรวงพลังงานแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะกฟผ.เนี่ย
อือฮึ
ได้ตั้งงบประมาณเพื่อนำเงินมาถลุง
อือฮึ
มาผลาญกันเล่นๆโดยผ่านกระบวนการ PR นะครับประชาสัมพันธ์
ครับผม อือฮึ
พาคนไปดูงานอะไรประเภทนี้นะครับ
ใช่ใช่ครับ
ก็เป็นเรื่องวิธีการในการผลาญเงินงบประมาณของประชาชนนะฮะซึ่งเขาก็ต้องตั้งเป้าอยู่ในแผนไว้ก่อนส่วนจะทำได้ไม่ได้เป็นอีกเรื่องหนึ่ง
ครับ
นั้น และที่สำคัญก็คือว่าประชาชนในหลายๆพื้นที่ที่อยู่ในแผนที่จะต้องไปสร้างโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ ไม่ว่าจะเป็นที่จันทบุรีที่อุบลราชธานีที่นครสวรรค์ ที่สุราษฎร์ธานีหรือแม้แต่ในพื้นที่ภาคใต้เนี่ยมันก็เป็นเรื่องของการโยนหินถามทาง
ครับ อืม
ของกฟผ.หรือแม้แต่ของรัฐบาลโดยกระทรวงพลังงานทั้งสิ้นแต่หากจะทำจริงๆเนี่ย ผมคิดว่าประชาชนในพื้นที่คงไม่มีใครยอมนะครับ
อืม
เพราะว่าณวันนี้เองเนี่ยวิกฤตการณ์ที่เกิดขึ้นต่อปัญหาโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ทั้งโลกที่ผ่านมาเนี่ย แม้แต่มีเทคโนโลยีมีความรู้มีนักวิชาการที่เลิศประเสริฐศรีขนาดไหนก็ยังไม่สามารถที่ควบคุมปัญหาเหล่านี้ได้
ครับ
ยกตัวอย่างไม่ว่าจะเป็นที่เชอร์โนบิลหรือที่ลองไอแลนด์อเมริกาหรือแม้แต่ล่าสุดที่ฟุกุชิมะมันก็สะท้อนให้เห็นถึง
ครับ
แม้ว่ามนุษย์จะเก่งหรือมีเทคโนโลยีมากขนาดไหนก็ไม่สามารถที่จะ
อือฮึ
ต้านภัยหรือเหตุที่เกิดขึ้นจากธรรมชาติได้นะครับ อย่างนี้เป็นต้น และที่สำคัญก็คือว่าบ้านเราเนี่ยมันเป็นเมืองเกษตร
ครับ
นะครับ หลักของประเทศเราไม่ใช่เมืองอุตสาหกรรม เราเป็นประเทศเกษตรเพราะฉะนั้นถ้าเกิดวิกฤตการณ์เหมือนฟุกุชิมะขึ้นมาเนี่ย
ครับ
มันอาจจะเกิดอุบัติเหตุภายในประเทศหากประเทศไทยมีโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ขึ้นมาเนี่ยแล้วลองคิดดูสินะครับ รังสีที่มันจะแพร่เข้าไปในพื้นที่ทั่วประเทศเนี่ยพื้นที่เรามีแค่ 352 ตารางกิโลเมตรเนี่ย
ครับผม
มันไม่สามารถที่จะ จำกัดวงได้ ฉะนั้นประเทศเราเมื่อเป็นประเทศเกษตรกรรมเนี่ยถ้าเกิดการแพร่กระจายของรังสีเนี่ย
อือฮึ
ประเทศอุตสาห เกษตรกรรมทั้งหมด ผลผลิตของชาวบ้านทางเกษตรกรรมทั้งหมดจะไม่สามารถขายออกไปที่ไหนได้เลย เพราะคนทั้งโลกเขาไม่ซื้ออยู่แล้ว
อืม อืม
แล้วถามว่าตรงนั้นใครจะรับผิดชอบ รัฐมนตรีพลังงานหรือ
อืม
ผู้ว่ากฟผหรือแม้แต่นายกรัฐมนตรีหรือจะรับผิดชอบไหวไหมไม่ทาง งั้นสิ่งเหล่านี้เราต้องระมัดระวังเราต้องแสดงจุดยืนความเข้มแข็งของเราว่าเราเป็นเมืองเกษตรกรรม
ครับ
เราสามารถผลิตพลังงานได้ด้วยเกษตรกรรม
อือฮึ
เช่นเราสามารถผลิตเอทิลแอลกอฮอล์เมทิลแอลกอฮอล์จากมันสำปะหลังจากพืชเกษตรจากอ้อยจากน้ำตาลได้ทำไมเราไม่พัฒนาพื้นที่เหล่านี้ขึ้นมานะครับเรามีทางเลือกอีกเยอะแยะที่จะนำมาซึ่งการผลิตพลังงานทั้งพลังงานโซลาร์เซลล์ซึ่งณวันนี้รัฐบาลก็ไม่ได้ให้ความสำคัญและจริงจังประเทศเราเป็นเมืองร้อนถ้าทุกหลังคาบ้านติดโซลาร์เซลล์ลองคิดดูจะมหาศาลขนาดไหน
ครับผม อืม ครับ
แต่วันนี้จะอ้างว่าเฮ้ยโซลาร์เซลล์นี่มันแพง
อือฮึ
ก็รัฐบาลไม่ subsidize ไม่ subsidy
ครับ
ไม่ให้สนับสนุนเลยให้มีโรงงานผลิตโซลาร์เซลล์ขึ้นมานะทุกอย่างมันก็สามารถทำได้แต่รัฐบาลไม่ให้ความสำคัญแล้วอ้างว่าโซลาร์เซลล์
อือฮึ
มันทำได้นิดเดียวหมายถึงว่า
อือฮึ
กลางคืนก็ไม่สามารถทำได้ก็ถ้าทุกหลังคาเรือนมันทำได้เนี่ยอย่างน้อยเนี่ย
อือฮึ
เขื่อนที่เรามีอยู่แล้วนะครับโรงไฟฟ้าที่เรามีอยู่แล้วเนี่ยมันก็ over capacity อยู่แล้วนะครับมันเพียงพอและมหาศาลนะครับถ้าทุกบ้านในประเทศไทยเนี่ย
อือฮึ
ทุกครัวเรือนในประเทศไทย 60-70 ล้านครัวเรือนเนี่ยนะครับ
ครับผม
หลังคาบ้านมีโซลาร์เซลล์ลองคิดดูสิมันจะผลิตพลังงานเฉพาะเวลากลางวันนี่ขนาดไหนอย่าลืมเราบ้านเราเป็นเมืองร้อน
อืม ครับ
เป็นประเทศที่อยู่ใกล้เส้นศูนย์สูตรมากที่สุดโอกาสที่จะได้รับพลังงานจากแสงอาทิตย์เนี่ยมากกว่าประเทศเมืองหนาว
ครับผม
ผมไปที่ญี่ปุ่นมาเนี่ยหลังคาบ้านของเขาเนี่ยเต็มไปด้วยโซลาร์เซลล์และรัฐบาลเขาก็สนับสนุนอย่างจริงจัง
โซลาร์เซลล์ อืม
ในเรื่องของการผลิตโซลาร์เซลล์ออกมาขายเมื่อมี จำนวน demand มากเนี่ย supply ก็ราคาก็ถูกอยู่แล้วมันเป็นเรื่องธรรมดาแต่ณวันนี้บ้านเราไม่เคยได้รับการส่งเสริมในเรื่องของโซลาร์เซลล์เลยนะครับ
ครับผม เป็นเพราะผลประโยชน์ไม่ลงตัวหรือเปล่าครับ
ก็อาจจะเป็นอย่างนั้นนะเพราะว่าเรามี
อือฮึ
บริษัททางด้านพลังงานเนี่ยนะฮะเป็นบริษัทที่ทำในเรื่องของโรงไฟฟ้าซึ่งมาจาก
อืม
วัตถุดิบพลังงานอย่างอื่นมากกว่าเช่น จากถ่านหินจากก๊าซธรรมชาตินะครับงั้นการจะมาพัฒนาไอ้โซลาร์เซลล์ซึ่งเป็นเรื่องที่ชาวบ้านสามารถทำเองได้ใช้เองได้เนี่ยมันคงจะไม่นำไปสู่การชอบมากนักของผู้ประกอบการทางด้านพลังงาน
อือฮึ ครับ ครับผม